สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะมื้อนี้มาอัปเดตพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดอืมอาหารสัตว์หรือว่าอาหารหมูล่ะอืมมาสับมันเรื่องพี่น้องเออสับตั้งแต่ประมาณเริ่มทุ่มหนึ่งนี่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 ส่วนหนึ่งเด้อนี่ว่าจะเอาให้แล้วคือนี่ไม่แล้วเนี่ยเอานี่ <laughs> ประมาณหนึ่งตันรวมหมดเนี่ยรวมในน้ำนะที่ที่เห็นเนี่ย ผานี่เต็มเราเหลือทั้งบนนะกำลังเริ่มต้นไม้อืมเป็นนวดใส่ผานั่นที่เหลือนี่ประมาณห้าร้อยโลมันทั้งหมดนี่เท่าที่ผมคำนวณนี่ขามหนึ่งตันกันหน่อยอืมคืนนี้บ่แล้วก็ต้องเหลือหน่อยละเพราะว่าเก็บไว้หลายดิเออเก็บไว้อยู่สวนวัฒนามาหลายอืมมื้ออื่นนี่ต้องเอาไปตากแล้วต้องไปเก็บมาใหม่ก็ทยอยสับไปเพราะว่าช่วงนี้ฝนกำลังแรงต้องเร่งตากให้ให้ทันซึ่งมันเป็นอีหยังที่หมูกินดีมากเลยมื้อนี้ผมให้กินนะอืมให้กินวันแรกมื้อนี้ให้ลองให้กินเบิ่งโอ้ยมันนิ่งนะมันนิ่งอ่ะแบบมันอิ่มนิ่งอ่ะมันบ่คือกากแป้งเด้กากแป้งนี่มันบ่นิ่งเด้มันกินนะอืมเท่าที่ผมสังเกตมาแต่ถามว่ากินดีบ่ก็กินดีอืมกากแป้งแล้วมามักอะนะกินดีกันแต่ว่ามันบ่นิ่งคือเราให้กินหัวมันแห้งเด้อ่าหัวมันแห้งนี่มันมันนิ่งยามมันกินมันอิ่มโดนมื้อนี้ให้กินโอ้ยทั้งลูกน้อยทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นกินกินดีขนาดเลยนี่ผมจะเฮ็ดประมาณนี้ล่ะก้อนประมาณนี้นะอันนี้นี่คิดว่าคงจะใหญ่เกินไปอยู่แต่ว่าเดี๋ยวยามไปตากที่ไล่เช็คเบิ่งตัวใดมันก้อนใหญ่ก็จะจัดการให้เพิ่นเหลือน้อยๆอืมแต่พยายามเฮ็ดให้มันฟูนะมันจะแห้งไวนี่เป็นมันเลียล่ะพี่น้องเอ้ยเว้าง่ายๆถ้าผมเอาไปขายนะเนี่ยถ้าผมเอาไปขายเอ่อก็จะได้อยู่ประมาณเกือบ สองพัน เนี่ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยขายขายมาหัวสดเลยนะแต่ที่นี้เนื่องจากเราเอาไปขายก็ต้องซื้อกากแป้งมาอยู่ดีก็เลยว่าเอามาสับไว้ให้หมูกินน่ะดีกว่าโอ้ตอนนี้ลมแรงแรงพี่น้องเอ้ยเมฆดำมืดแต่บ่ตกดอก <coughs> ซึ่งมันบางส่วนน่ะตากไว้อยู่พูนเด้อพูนขาวๆอยู่ เอ่อผมเร่ง คืนนี้ต้องบ่แล้วก็เหลือน้อย เออ บ่แล้วก็ต้องเหลือน้อยเพราะว่ามันที่เก็บไว้นะยังหลายเราก็ยังอีกหลายแปลงที่ ไปเบิ่งมานะ ซึ่งแต่ละแปลงที่เขาเจ้าไถมันก็แล้วแต่นะ เออบางเทื่อเขาเจ้าไถ คันไถผานสามนี่ส่วนหลายจะบ่เห็นหัวมันเพราะว่ามันกลบเบิด ถ้าผานห้าผานเจ็ดนี่เออหัวมันจะเห็นหลาย อืมส่วนหลายเขาเจ้า ไถผานห้า เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นจะปลูกข้าวโพดแต่ว่าเพิ่นชะลออยู่ เนื่องจากตอนนี้ฝนมันบ่ทันตก ซึ่งมันทิ้งช่วงมาประมาณสิบห้าวันละ อืม แล้วผมเองก็ได้โอกาสไปเก็บนะบางคนมันก็ไปเอาไปขายสิก็มีผู้รับซื้ออยู่ อยู่บ้านเนี่ยมัน มีหลากหลายคนที่ซื้อมันแห้งก็มี ผู้เพิ่นเปิดซื้อมันสดก็มี แบบมันรวมบ่ต้องวัดเปอร์เซ็นต์ก็มี แบบเฉลี่ยเลยเขาจะเบิ่งว่าเออมันนี่มันประมาณใด เขาซื้อตามสายพันธุ์นำเด้ พันธุ์ใดเปอร์เซ็นต์เท่าใดพันธุ์ใดเกรดเปอร์เซ็นต์ดีเขาซื้อ มื้อนี้น้องชายเอาไปขายได้บาทหกสิบห้าตังค์ เอ่อบาทหกสิบห้าตังค์ ถ้าเป็นแบบเปลือกแดงๆนี่ นี่นี่เด้อมันจะมีสองสี นี่สีแดงๆที่เห็นข้างหน้านี่สีแหล่ๆน้ำตาลนะเอาง่ายๆตัวรุ่นสีนี่เขาจะให้บาทเจ็ดสิบตังค์ อ่าสีเทาอยู่ข้างล่างก็จะบาทหกสิบห้าถึงบาทหกสิบ เพราะว่ามันเป็นพันธุ์มันที่หัวใหญ่จริงแต่ว่าแปลงมันน้อยอืม ซึ่งพอผมไปเก็บนี่ผมก็เลือกว่าได้เอ่อ ในยามมาตากนี่มันก็จะลดลงแตกต่างกันเด้ อ่า ไอ้สีเทานั่นจะลดลง อ่าลดลงหลายเพราะว่าแปลงน้อย แต่ว่าตัวนี้ลดลงบ่หลายปานใด เอ่อถือว่ายามเราไปตากจะรู้เลยสัมผัสรู้เลยเลย นะก็ประมาณนี้พี่น้องนี่ก็ถือว่าเป็นการสะสมอาหารให้หมูเนาะ ปีนี้ผมต้องใส่ประมาณสิบตันอ่า ผมต้องใส่ประมาณสิบตันเพราะหมูเนี่ยมันหลาย อ่าตอนมันกินเดือนละตันเอา อ่าเดือนละตันเนี่ย ถ้าสิบเดือนนี่มันก็สิบตันสิบสองเพิ่มเพิ่มสิบสองตัน อืมเพราะฉะนั้นนี่มันบ่ใช่ปัญหาสำหรับผมหรอกแต่ว่า เอ่ออันนี้เพียงแต่ว่ามันว่างเราก็ได้โอกาสไปเก็บเนาะ เขาเจ้าไถหลายต่อหลายแปลงก็ดีกว่าปล่อยถิ่มนะ เอ่อซึ่งผมก็จะวาง เอ่อผมวาดไว้สินะ ผมจะตากให้แห้งแล้วผมก็จะเอาพวกกากจากโรงแป้งนะมาตาก เอ่อมาหมักยีสต์เราก็ มาตากแดดไว้ผสมให้เขากินกับตัวนี้อีกเทื่อนึง อ่าซึ่งมันจะซอยปริมาณ เอ่ ให้ได้มากขึ้นเช่นถ้าจะหามัน มันเลี่ยนี่ก็จะหาไปเรื่อยล่ะอาจจะได้อยู่ประมาณสัก สองสามตันก็จะซื้อกากแป้งมานี่ จักเจ็ดถึงแปดตัน แล้วก็เปลือกล่างอีกจากสองถึงสามตัน หรือไม่อาจจะเคืองเคืองอาจจะเปลือกล่างห้าตัน เปลือกกากแป้งมันนี่ สดห้าตัน ไว้มาหมักยีสต์แล้วผสมกับมันแห้งซึ่งเป็นอย่างที่ น่าจะดีเพราะว่าหมูผมนี่อนาคตมันจะเป็นร้อยตัว <laughs> ไว้นั่นพี่น้องบ่ต้องกังวล ถ้าพี่น้องอยู่บ้านโทงเนอะถ้า มันหาซื้อกากแป้งยาก ยามเราเกี่ยวข้าวแล้วปลูกมันเลย ปลูกทิ่มเลย อ่าปลูกทิ่มบัดยามเราไถเราก็เก็บมาไว้ให้หมูกินสับตากแห้งคือผมนี่ล่ะบ่ยาก นะก็ประมาณนี้พี่น้องสำหรับคลิปนี้มื้อนี้นะ ผมเกษตรพาเพลินนะก็จะขอลาพาจากไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะ ขอสับหัวมันต่อล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะย่านบ่แล้วดึกแล้วเดี๋ยวนี้ เนาะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะพี่น้องผมเกษตรพาเพลิน ขอให้ทุกท่านที่มารับชมคลิปเนาะคิดสิ่งใดสมใจปรารถนาเนาะ ขอให้ทุกท่านสำเร็จการงานนะ บ่ว่าแต่งานประเภทใดเฮ็ดก็ขอให้เฮงๆปังๆกับผู้ใดที่เฮ็ดช่องก็ขอให้เฮงๆปังๆคือกัน สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับผม